บำรุงกำลัง
บำรุงกำลัง
สุดยอด
สุดยอด
นั่นน่ะ
ไม่เสียชื่ออีสานบ่เจ้าค่ะ
รุ่นนี้ประมาณ สามสี่ปีนะพี่น้อง้นะ
โอ ยสวยมากสวยมาก
รุ่นนี้ อีสานบ่เจ้าเอาสมุนไพรบำรุงกำลัง แบบบ่น้อยหน้าของต่างเทศเขาก็แล้วกันนะของเขามีของไทยเขาก็มี <laughs> เบิ่งก่อนสิเบิ่งวิธีการดองเขาไปเบิ่งการหาก่อนนะพี่น้องเนาะขุดเห็นเห็นนะพี่น้องนี่อยู่ในป่านะบ่ได้ปลูกนะพี่น้องนะ ที่ดึงให้เบิ่ง โอ้นย้วยเฮ้ยงามบ่ล่ะ นี่คือโสมไทยนะพี่น้อง โสมไทย เนี่ยโสมไทยหัวมันนี่สุดยอด สุดยอดเลยสำหรับผู้ชายโอ้โห
อันนี้เป็นยาอายุวัฒนะด้วย
ธรรมชาติล้วนๆบำรุงกำลัง
อ่ายาบำรุงกำลัง บำรุงกำลัง
สุดยอด
สุดยอด
นั่นน่ะ <laughs> ตามที่คลิปอีสานพระเจ้าก็เคยลงนะพี่น้องนะโสมไทย นี่
อีสานบ่เจ้าจะได้หัวใหญ่หรือเปล่านะคะ ยาอายุวัฒนะค่ะ
กำลังบำรุงกำลัง
ค่ะ
<laughs> ซ้ำนี่ก็หอบแล้ว <laughs> บำรุงกำลัง
นะแต่วันนี้เราได้ยาดีค่ะ เราได้ยาดี ไม่เสียชื่ออีสานบ่เจ้าค่ะ
รุ่นนี้ประมาณสามสี่ปีนะพี่น้อง้นะ
โอ ยสวยมากสวยมาก
รุ่นนี้ สามสี่ปียังสิได้ซ้ำนี่นะพี่น้องนะ
หัวใหญ่มากค่ะ
นี่ ใหญ่นะครับเบิ่งวิธีล่างโสมนะพี่น้องเขาก็สิขูดขูดจังเสียนะพี่น้องขูดเอาเปลือกดำๆมันออกนะครับ ขูดไปเรื่อยๆนะครับเราก็สิได้ลักษณะนี่นะ สวยงามบ่ล่ะนะครับที่เขาขูดออกแล้วนะครับนี่ครับที่เขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขาวจูนพูนเลยนะพี่น้องนะโสมนะครับโสมไทยนะครับเบิ่งวิธีดองและวิธีกินได้เลยอันนี้คือเหล่าขาวที่เขาเตรียมมาเรียบร้อยนะพี่น้องนะ วางลงนี่คือวิธีดองสดนะพี่น้องเขาล่างจังซี่เรียบร้อยแล้วเขาก็สิมัดตัดเอาขั่วมันออกนะพี่น้องนะตัดออกเลยนี่มองจังซี่นะครับ มันก็สีสวยงามสิเขาตัดขั่วมันออกแล้วนะครับก็สีขาวจั๊วะ นะ หอม หอมพี่น้องหอมดองง่ายๆนะพี่น้องเขาก็จุ่มลงซื่อๆนี่แหละ <laughs> เบิ้งสิจุ่มให้เบิ้งนะครับนี่นะครับนี่ ก็จุ่ม จุ่มปอดลงเท่านั้นแหละพี่น้องเนาะ <laughs> นะ เอาใส่ลงจังเสียนะครับ นี่นะครับ ก็สิ ย้อน ป๊อปลงนะฮะสวยงาม เอาไว้จังซี่นี่ย่างหน่อยก็สองอาทิตย์นะพี่น้องสองอาทิตย์จังกินนะครับแล้วอันนี้ก็ควรให้มันน้ำท่วมกะโตโสมนะพี่น้องให้มันท่วมเลยนะครับอันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับนี่ก็สิได้ลักษณะจังซี่นะพี่น้องนะ นี่นี่คือการดองโสมไทยนะครับ ควรดองสองอาทิตย์ขึ้นหรือมากกว่านั้นเป็นเดือนแห้งดีโดนเท่าใดแห้งดีนะพี่น้องนะดองโสมตัวนี้นะ เนี่ยสุดยอด การกินถ้าดองได้ตามที่ต้องการแล้วเขาก็แก้วเป๊กตักนะพี่น้องแก้วเป๊กตักเลยนะครับ ตักจากจังสี่นะครับจากเป๊กหนึ่ง ก็กินเท่านี้แหละพี่น้องหรือผู้ใดบ่มัก กินเหล้ามีครับเขาก็เติมน้ำผึ้งลงไปจากซ้อนหนึ่งเท่านั้นเองนะพี่น้องนี่คือน้ำผึ้งนะครับก็ ผสมเหล้ากับคนให้มันเข้ากันเท่านี้กินง่ายบำรุงดีนะครับ ฟิตเปี้ย ร่างกายนะครับฟิตเปี้ยเลยแหละนะครับนี่สุดยอดเลยนะครับสมุนไพรบำรุงกำลังปราศจากสารเคมีหาบ่ยากถ้าพี่น้องสิหารับรองว่าฟิตเปี้ยมักอันใดชอบอันใดหาอันนั้นกินอันนั้นนะพี่น้องปลอดภัยบ้านเฮา ถ้ามักเรื่องสมุนไพรเรื่องภูมิปัญญาชาวบ้านต้องช่องอีสานบ่เจ้าสวัสดีครับ